สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเช่นเดิมสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งนะคะ การคอมเมนต์ การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาแชร์ แล้วก็ support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นพลังงานแห่งความสุขในทุกๆวันนะคะ บางอย่างเป็นสื่อ บางอย่างเป็น guideline นะคะ สื่ออะไรบางอย่างให้กับทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะคะที่ช่องนี้นะคะ แล้วก็ท่านใดอยากที่จะเปิดไพ่ส่วนตัวนะคะ พี่คะส่วนตัวนะคะ เปิดรับอยู่นะคะ ถ้าปิดรับก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ แอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลย และ support ทางช่องนะคะ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยเช่นกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เช้าๆแบบนี้แน่นอนเราจะต้องมาส่องพลังงาน Energy นะคะ ของทุกๆคน สิ่งที่จะเกิดขึ้นเรื่องราวต่างๆนานามากมายนะคะ เรื่องราวเซอร์ไพรส์มีอะไรบ้างไหนมาดูซินะคะ พลังงานของทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆคน อะไรที่จะเข้ามาหาคุณอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว มีข่าวอะไรบ้างคะ เรามาดูกันสิ นี่คือ 8 ดาบนะคะ และก็จะเป็นเด็กถือเหรียญค่ะ สำรับนี้จะสีทองนะคะ The Sun ค่ะ สวยงามนะคะ The Sun สำหรับนี้อันนี้จะเป็น Four of Wands นะคะ สี่ไม้เท้า แห่งการเริ่มต้นใหม่นะคะ ราชาดาบค่ะ ธาตุลมนะคะ Four of Wands โอเค สี่ไม้เท้า ราชาดาบค่ะ ตอนนี้นะคะหลายสิ่งหลายอย่างนะคะยังคงมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะแม้ว่าอย่างที่บอกว่าทุกครั้งเรื่องของอุปสรรคสิ่งที่ถ้าเรารู้สึกว่าเราจะต้องทำให้ได้เราจะต้องทำให้ได้นะคะ8ดาบเราจะต้องทำให้ได้อะเหมือนกับว่าถ้าอะไรที่มันรู้สึกยากรู้สึกเหนื่อยรู้สึกหนัก เด็กถือเหรียญนะคะรอโอกาสที่ดีอยู่เสมอถึงแม้ว่าบางอย่างมันจะรู้สึกว่าล้มแล้วก็พังลงไปเห็นไหมคะ กระดูกนี้ เสื้อผ้านี้มันจะรู้สึกว่าหล่นลงไปแล้วหรืออะไรก็ตามแต่มันมีโอกาสอยู่เสมอทุกอย่างที่มันมีอุปสรรคทุกอย่างที่มันเข้ามาหาเรามันมีอุปสรรคเสมอแล้วมันก็มีโอกาสอยู่เสมอ บางทีวิกฤตเป็นโอกาสนะคะตอนนี้บางสิ่งบางอย่างอาจจะรู้สึกว่าเราจะหาหนทางยังไงจะมีทางออกยังไงจะได้งานเสริมไหมจะได้งานใหม่หรือเปล่ามันต้องมีมันต้องได้มันจะต้องเจอนะคะมันอาจจะยังไม่ใช่ในวันที่แบบวันนี้จะได้สัมภาษณ์งานตรงนี้วันนี้จะได้งานใหม่ตรงนี้นะได้เริ่มตรงนี้นะคะชีวิตมันมีลุ้นอยู่แล้วมันมีลุ้นในทุกๆวันทุกๆนาทีจะเกิดขึ้นสิ่งที่เราต้องการหรืองานที่เราจะได้รับหรืออะไรที่เราจะทำมันลุ้นอยู่แล้วว่ามันจะได้หรือไม่ได้มันจะดีไหมมันจะออกมาเป็นยังไงเราจะเจอคนแบบไหนเราจะเจอสังคมเพื่อนใหม่ดีไหมเป็นยังไงมันลุ้นอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราที่เรามีนะคะสิ่งที่เราต้องทำสิ่งที่เรา มีความฝันเราก็ต้องลุ้นเหมือนกันนะคะพอเรามีเป้าหมายมีความฝันที่เราต้องการตั้งไว้อยู่ในใจ เราก็ลุ้นเหมือนกันว่าเราจะไปสู่เส้นทางนั้นได้หรือเปล่าเราจะประสบความสำเร็จไหม The Sun นะคะจงมีความสุขกับตัวเองสดใสอยู่เสมอ The Sun นั่นคือการประสบความสำเร็จการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอหาอะไรใหม่ๆอยู่เสมอหา passion พลังงานใหม่ๆอยู่เสมอนะคะและงานที่คุณทำสิ่งที่คุณจะได้มันจะก้าวข้ามไปสู่ การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการได้งานใหม่ที่ดีกว่าขยับ เลเวลของตัวเองขึ้นไปในสิ่งที่ดีกว่าพัฒนาตัวเองแล้วได้โอกาสใหม่ๆเข้ามาได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆทำให้ชีวิตมั่นคง มีทุกอย่างที่ต้องการค่อยๆสะสมประสบการณ์ค่อยๆสะสมสิ่งที่เป็นความฝันของเรานะคะความฝันใหญ่แล้วก็มีความฝันเล็กความฝันเล็กๆลงมากว่าจะถึงความฝันใหญ่เราก็ต้องแบบ เจอความฝันอะไรที่เราอยากได้ที่เราอยากที่จะทำนะคะลุยแล้วก็ลงมือเลยนะคะคุณจะได้รู้สึกว่ามีความสุขสดใสอีกครั้งในเรื่องของงานใหม่กิจการใหม่ที่ทำนะคะสิ่งใหม่ๆที่กำเนิดเกิดขึ้นนะคะอีกครั้งนั่นเองนะคะและคุณอาจจะเจอใครที่เขารู้สึกว่าเป็นผู้นำที่ดีในองค์กรที่จะผลักดันให้คุณได้ก้าวข้ามสู่ตำแหน่งที่ดีกว่าหรือว่าได้งานใหม่นะคะอาจจะได้งานใหม่กับ คนที่เป็น ผู้นำแล้วก็เป็นคนที่ ทำงานเก่งดุดันนะคะแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะได้หัวหน้างานได้คนที่เขาผลักดันให้คุณเหมือนกับว่ารับคุณเข้าทำงานหรือว่าผลักดันให้คุณได้ตำแหน่งงานใหม่นั่นเองนะคะหรือว่าได้โยกย้ายอะไรบางสิ่งบางอย่างนั่นเองเพราะเขาคนนี้เป็นคนที่มีความยุติธรรมถ้าได้ผู้นำและหัวหน้าที่ดีนะคะคุณจะได้รับความยุติธรรมในเรื่องของงานการผลักดันการส่งเสริมนะคะให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าโยกย้ายไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ เพราะว่าขึ้นเป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำสูงคนคนนั้นที่เป็นหัวหน้าคุณแล้วก็มีความดุจริงจังมีเหตุและผลมีตรรกะมากๆนะคะไม่ใช้อารมณ์ไม่ใช้อารมณ์ของการตัดสินใจใช้เหตุและผลและปกครององค์กรเป็นอย่างดีนะคะถ้าคุณได้ผู้นำแบบนี้นะคะเรื่องงานของคุณจะดีมากๆและมั่นคงมากๆนะคะมีการเคลื่อนไหวขยับตำแหน่งงานแล้วก็ได้งานใหม่ที่ดีกว่าด้วยนะคะใครที่มองหาไว้คือการเริ่มต้นใหม่แบบมีความสุขอีกครั้ง The Sun นะคะ และคู่ชีวิตนะคะคุณจะพบเจอใครที่เข้ามาทำให้หัวใจคุณกระชุ่มกระชวยนะคะเจอคนถูกใจถูกชะตาต้องตาต้องใจเข้ามาในความสัมพันธ์เข้ามาเริ่มต้นในความสัมพันธ์กันใหม่นะคะคือเป็นคนที่เข้ามาจีบคุณเข้ามาคุยแบบนี้นะคะเปิดโอกาสให้ได้เรียนรู้เพราะคุณจะได้พบเจอคนแบบนั้น งานแต่งงานรออยู่บางท่านอาจจะได้รู้สึกว่าได้คุย ได้ plan นะคะงานแต่งหรือได้ plan เรื่องของอนาคตนะคะกับคนรักคู่รักที่ คุยกันมานานแล้วฝ่าฟันอุปสรรคกันมานานแล้วนะคะ1ไม้เท้าค่ะแล้วก็เป็น1ถ้วยค่ะกับ1ไม้เท้านะคะสวยงามมากๆเลย1ถ้วยกับ1ไม้เท้าการเริ่มต้นใหม่นะคะดุจดั่งคนที่มี passion และมีพลังมากๆนะคะในสำรับนี้1ไม้เท้านะคะ The Wheel of Fortune ค่ะ The Death ค่ะแล้วก็9ดาบ9ไม้เท้าค่ะ เป็น9ไม้เท้านะคะ ขออีกสัก2ใบค่ะ2ดาบ การเจรจาการพูดคุยนะคะ บางท่านอาจจะได้ตัดสินใจ คุยอะไรบางสิ่งบางอย่าง Hermit นะคะ ไพ่กำลังจะบอกว่าบางอย่างที่เราลังเลหรือว่าเรายังตัดสินใจไม่ได้ขอให้ใช้เวลากับตัวเองก่อนนะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรหาเหตุและผลอยู่กับตัวเองคิดทบทวนตกผลึก บางสิ่งบางอย่างให้ ถ่องแท้ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปนะคะ บางท่านอาจจะได้คุยเจรจากับคู่กรณีนะคะ คุยเจรจากับใครบางคนที่รู้สึกว่าจะให้เรื่องราวหรือว่าประเด็นมันจบลงไปได้ยังไง หรือว่าเริ่มต้นใหม่ได้ยังไงนะคะ บางท่านได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีกว่านะคะ เป็น1ถ้วยแล้วก็1ไม้เท้า เริ่มต้นแบบมี passion และมีพลังมากๆ เหมือนได้เริ่มอะไรใหม่ๆ แล้วมันมีพลังนะคะ มันได้ลุ้นมันมีการตื่นเต้นนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ หมุนนำพาบางอย่างนะคะ พลังงานเก่าๆกลับเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะคะ เป็นบางอย่างที่เหมือนกับว่ามีประเด็นกัน อาจจะได้กลับมาได้ตัดสินใจกันนะคะ ที่จะได้เคลียร์ได้อะไร ในให้มันกระจ่างขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นบางอย่างใหม่ๆก็กำลังจะเข้ามาหาคุณเหมือนกัน ถ้าเปิดโอกาสเปิดช่องทางได้พบ คนที่ ถูกใจกว่าใช่กว่าเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ พลังงานเก่าคุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะไปต่อหรือเปล่านะคะ จะต้องตัดสินใจให้ดีว่าจะไปต่อไหมนะคะ บางท่านเจอคนทางไกล คนต่างชาตินะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนที่โสดสันโดษนะคะ มี เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ เป็นคนเก่งในเรื่องของการทำงาน เป็นคนที่สันโดษโสดมานาน แล้วเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ อัศวินดาบนะคะ แล้วก็เป็น 7 เหรียญนะคะ 6 ไม้เท้า The Chariot ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คือไพ่สำรับนี้เป็นสำรับสีทองที่สวยงามมากๆจริงๆนะคะ บางท่านได้เดินทางไกลค่ะ บอกเลย ได้เดินทางไกลนะคะ ได้รับข่าวดีจากทางไกล ทางไกลทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะได้ออกไปไหนสักที่นึง การได้เดินทางไกลมันทำให้คุณมี passion มีพลังงาน มี energy นะคะ เจออะไรใหม่ๆ บางท่านอาจจะได้ติดต่อได้รับงานใหม่โอกาสใหม่ๆ แล้วก็ได้ขยับเลเวลของตัวเองในงานใหม่ อาจจะได้งานที่เกี่ยวกับต่างชาติ ใช้ภาษาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็การได้ เหมือนกับว่าได้มีคนคอยช่วยเหลือและ support ดีมากๆนะคะ อาจจะมีใครเข้ามาช่วยเหลือคุณเป็นมิตรภาพที่ดีไมตรีในที่ทำงาน ช่วยเหลือแล้วก็ support คุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าดูคนนี้เข้าถึงยากจังเลย แต่พอได้คุยแล้วคุณอาจจะคลิก แล้วก็เป็นเพื่อนกันเป็นมิตรภาพไมตรีที่ดีนะคะ6ไม้เท้าแล้วก็ The Chariot บางท่านรู้สึกว่าได้รับข่าวดีจากแดนไกลนะคะ อย่างที่บอกบางท่านรู้สึกว่าการได้ออกไปเดินทางไปไหนสักที่หนึ่งมันทำให้คุณรู้สึก มีพลังบางอย่างในชีวิต มันทำให้ได้ get idea ออก มันทำให้คุณได้ปลดปล่อย comfort zone ของตัวเองนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าได้เจออะไรใหม่ๆ ได้เจอเพื่อนใหม่สังคมใหม่ๆ หรือว่าอาจจะได้ออกไปงานอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองสดชื่นขึ้นนะคะ ทำให้รู้สึกว่านี่แหละคือฉันได้รับพลังงานแล้วก็ได้ชาร์จแบต energy ดีๆนะคะ อาจจะได้ มีคนเข้ามานะคะ เป็นคนที่ให้โอกาสคุณในเรื่องของงาน ให้โอกาสในเรื่องของสิ่งใหม่ๆที่จะได้ทำนะคะ เป็นพลังงานของการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆจริงๆ และก็อาจจะเข้ามาอย่างกะทันหันด้วยนะคะ เข้ามาอย่างกะทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้รับ อาจจะได้เดินทางไกลอย่างกะทันหัน อาจจะมีใครเข้ามาหาคุณในชีวิตอย่างกะทันหัน ได้รับข่าวดีทางไกลอย่างกะทันหันอะไรแบบนี้นะคะ แต่พลังงานเหมือนกับเป็นไปในทิศทางที่ดี ข่าวดีที่มันจะทำให้รู้สึกว่าคุณตัดสินใจได้แล้วว่าคุณจะทำยังไงในชีวิตต่อที่จะเดินต่อไปนี้ หรือข่าวดีที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่แล้วฉันจะทำให้ได้อะไรแบบนี้เป็นข่าวดีที่เป็นข่าวเซอร์ไพรส์จริงๆนะคะ แต่ถ้าอะไรเก่าๆกลับเข้ามาแล้วรู้สึกว่าต้องตัดสินใจใช้เวลาคิดแล้วก็ทบทวนตัดสินใจดีๆค่ะ เพราะสิ่งที่ดีกว่ารออยู่ และชีวิตของคุณเองคุณต้องตัดสินใจแล้วก็เลือกด้วยตัวเอง อย่าให้ใครเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าอยู่ใต้อำนาจเขาโดยที่เราไม่มีความเท่าเทียมกัน คุณจะเจอคู่ชีวิตที่ไกลจากคุณที่มีความมุ่งมั่นจริงจังและก็ดุดันมากๆ เป็นคนที่นำพามาดั่งโชคชะตาเลย The Wheel of Fortune The Sun ขึ้นมาคู่กันหมายถึงคนคนนี้เป็นคนที่ไม่คาดคิดคาดฝันที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะเป็นคนที่แตกต่างจากคนที่คุณเคยพบเจอมากๆเลยนะคะ อาจจะอยู่ไกล อาจจะต่างชาติ อาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คนนี้แหละใช่เลย หัวใจที่รอคอยนะคะ เป็นแสงใหม่ในชีวิตของคุณ ที่ทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้และมีความสุขมากๆ เพราะคุณจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ เป็นทั้งสุภาพสตรี สุภาพบุรุษที่สามารถดูแลปกป้องทั้งหัวใจคุณให้เข้มแข็ง แล้วก็ปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างดูแลคุณได้ทางชีวิต นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ และ คุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้ดูดีมีเสน่ห์มากๆ เพราะเขาดูดีมีเสน่ห์มากๆค่ะนะคะ ดูแต่งตัวดีทันสมัยดูดีมีเสน่ห์มีความเป็นผู้นำ และเป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นผู้ให้ด้วย มีตรรกะเหตุและผลสูงสุดๆนะคะ คุณอาจจะเจอใครที่เขารู้สึกว่ามีโลกส่วนตัวของตัวเองก็ได้นะคะ และอาจจะเป็นคนที่ต้องเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้นะคะ บ่อยๆแบบนี้ก็ได้ หรือว่าคุณกับเขาได้คอนแทคงานกัน หรือได้มาเจอกันในเรื่องของงานแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการเริ่มต้นใหม่ หนึ่งถ้วยการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ passion พลังงาน ที่ลุกโชนอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ คือถ้าใครมีใหม่เข้ามาจะทำให้หัวใจคุณลุกโชนอีกครั้ง ทำให้คุณรู้สึกว่าตื่นเต้นหรือแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ความสัมพันธ์กันไปนะคะ บางท่านรู้สึกว่าคุยกันมานานแล้ว ถึงเวลาที่จะได้เดินทางมาหากัน แล้วก็นัดเดทกันแล้วนะคะ บางท่านถึงเวลาแล้วที่จะได้วางแผนอนาคตร่วมกัน แล้วก็ได้แต่งงานสร้างความสัมพันธ์ คุยเรื่องของอนาคตกันนะคะ บางท่านมีคนทางไกลเดินมาเซอร์ไพรส์นะคะ อยากพบเจอคุณอะไรแบบนี้นะคะ บางท่านรู้สึกว่าเฮ้ยได้คุยกับคนคนนี้อยู่ๆเขาก็นัดเจอเลยอะไรแบบนี้ มันเหมือนกับว่าจะมีเรื่องที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นด้วยนะคะ แต่ บางอย่างเราก็จะต้องรู้สึกว่าให้มันโฟลว์ไปกับความรู้สึกแล้วก็กาลเวลาของมันด้วยนะคะ เพราะว่าบางอย่างถ้าเรารู้สึกทุกๆอย่างแหละ ถ้ารู้สึกว่าโฟกัสกับมันแล้วเราไปคิดกับมันมากเกินไป มันจะทำให้เราเสียศูนย์การเป็นตัวของตัวเองนะคะ ควบคุมอารมณ์ ความอ่อนไหว ความใจร้อนของเรา มีเหตุและผลให้มากขึ้น ใครเข้ามาแล้วเรารู้สึกชอบเขามาก เรารักเขามากเหลือเกิน เขาเป็นคนที่ไม่เหมือนใครที่เรารู้สึกว่าเขาคือคนที่แบบ perfect ที่สุด เราก็จะต้องควบคุมตัวเองไว้ก่อน เราจะต้องไม่อยู่ใต้อำนาจ หรือใต้ความใจอ่อนและอ่อนไหวว่าเราจะต้องให้เขาเลือกเรา ไม่ใช่ เราจะต้องเป็นผู้เลือกเขานะคะ คนที่มีศีลเสมอกันเคมีเข้ากัน เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นผู้เลือก และเขาก็เป็นผู้เลือกเหมือนกัน ต่างคนต่างเป็นผู้เลือกซึ่งกันและกัน มีขอบเขต มีพื้นที่ให้กันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอใครที่เขารู้สึกว่ามาทำให้คุณอยากได้แต่งงานอยากมีลูกอีกครั้งนี่คือ The Sun แล้วก็สี่ไม้เท้านะคะ ที่คุณจะได้พบเจอสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่เข้ามาทำให้คุณได้แต่งงานมีลูกมีบุตรสร้างครอบครัวเห็นไหมคะ แล้วก็ The Wheel of Fortune ด้วย การเริ่มต้นใหม่ แล้วก็เป็นพลังงานของ passion การจุดไฟในความสัมพันธ์ขึ้นมานะคะ จากที่รู้สึกว่านิ่งๆเหงาๆมานาน เปิดโอกาสเปิดช่องทางให้กับตัวเองได้คุยได้เดทกับใครใหม่ๆนะคะ เพราะว่า The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตากำลังพาคุณไป และบางอย่างอาจจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ โดยที่ไม่คาดคิดคาดฝัน The Death นะคะ แต่ก็ต้องตัดสินใจให้ดีๆนะคะ ตัดสินใจให้ดีๆ ใช้เหตุและผลแล้วก็ตรึกตรองให้ดีๆนะคะ เพราะบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณเข้ามาสอน แล้วก็ให้คุณได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะในชีวิต เรื่องงานเหมือนกันนะคะ สู้แล้วก็ลุยต่อไป เพราะสิ่งที่รอคุณอยู่คือการได้ประสบความสำเร็จในชีวิต การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การมีชีวิตที่มั่นคง กงล้อแห่งโชคชะตากำลังหมุนไป โชคชะตากำลังพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆปี ปีนี้เรามี plan ที่จะทำอะไร เราก็ลุยให้เต็มที่ แล้วปีหน้าเราก็เริ่มต้นใหม่กับ plan ใหม่ที่เราจะทำ เป้าหมายมันมีอยู่สุดทางเราอยู่แล้วนะคะ ความฝันยิ่งใหญ่ของเราไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าเป็นความมั่นคงในชีวิตยังไงก็ตาม ยิ่งอายุมากขึ้น บอกเลยค่ะ ยิ่งอายุมากขึ้นนะคะ ยิ่งจะต้องระวังเรื่องของความมั่นคงในชีวิต แล้วก็พออายุมากขึ้นเลข4แล้วอะแบบนี้เราจะต้องคิดเรื่องของการเกษียณแล้วนะคะ The Death แล้วก็ 9 ไม้เท้า เราจะต้องคิดเรื่องของการเกษียณแล้วอะค่ะ เรื่องของการเกษียณว่าเราจะทำยังไง ว่าเราจะเกษียณตอนอายุกี่ปี ว่าเราจะมี plan ในเรื่องของการเงินความมั่นคงนั้นกี่ปีนะคะ ตอนนี้มีแรงมีกำลังสู้ต่อไป อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เรื่องสุขภาพสำคัญ The Death 9 ไม้เท้านะคะ แล้วก็2ดาบ สุขภาพเรื่องของความคิดความเครียดนะคะ ยิ่งอายุเยอะขึ้นต่อปีเราจะลุยเรื่องงานแล้วเราจะไม่ดูแลเรื่องสุขภาพไม่ได้ เพราะถ้าเราลุยเรื่องงานอย่างเต็มที่แล้วสุขภาพมาแล้วร่างกายเราพัง เราไม่สามารถมีแรงหรือว่ากระจิตกระใจทำงานได้เลยนะผู้อ่านไพ่ก็ผ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็กำลังฟื้นฟู 100% ด้วย เพราะว่าบางท่านไม่รู้ว่าผู้อ่านไพ่เป็นอะไรนะคะ ทีนี้ขออภัยตัวสั่นทีนี้ก็ต้องมาดูเรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องสุขภาพระวังเรื่องของการกินเป็นหลักเลย การกินแล้วก็การออกกำลังกายนะคะหรืออาจจะเสริมอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้าไปด้วย ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ ทานอาหารให้เป็นยานะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อวานทานอาหารให้เป็นยาดีกว่าในอนาคตต้องทานยาเป็นอาหารนะคะ อันนี้เรื่องจริงนะคะ เราป้องกันไว้ดีกับการเป็นแล้วฟื้นฟูมันยาก แล้วเราก็เสียเงินเยอะกว่าการที่เราจะป้องกันตัวเราด้วยนะคะ นี่คือเรื่องจริงนะคะ สวยงามมากนะคะไพ่สวย เดี๋ยวเรามาดูนะคะRomance Angels กันนะคะ Romance Angels ค่ะ ขอคำตอบ Romance Angels ค่ะ เห็นไหมคะ Big Happy Change นะคะ 6 ไม้เท้าใบสุดท้ายแล้วก็ The Chariot นะคะข่าวดีจากทางไกลเรื่องราวใหม่ๆ เริ่มต้นขึ้นบางสิ่งบางอย่างกำลังจะทำให้คุณรู้สึกว่ายิ้มและมีความสุขอีกครั้ง แต่มันไม่สำคัญเท่ากับตอนนี้ที่คุณจะยิ้มแล้วก็มีความสุขให้กับตัวเอง เพื่อต้อนรับสิ่งดีๆ และก็สิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา จงทำให้ตัวเองมีความสุขเสมอ จงทำให้ตัวเองมีพลังงานใหม่ๆ และมีความสุขอยู่เสมอค่ะ ชาร์จแบตของตัวเองอยู่เสมอนะ อย่าทำให้ตัวเองแบตหมดนะคะ เพราะ1ถ้วยกับ1ไม้เท้า เป็นการเริ่มต้นใหม่แล้วก็เป็น passion ของชีวิต หากิจกรรมหาอะไรทำใหม่ๆอยู่เสมอ Codependency คุณกำลังดึงดูดเรื่องราวของความรัก ความโรแมนติกเข้ามาด้วยตัวตนของตัวเอง ยิ่งคุณรักตัวเองเท่าไหร่หลงตัวเองเท่าไหร่ ดูแลตัวเองเป็น คุณจะเจอคนที่เขารักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองเป็นเหมือนคุณเข้ามา คุณจะเจอคนที่เขามีศีลเสมอกันกับคุณเข้ามา You deserve love you are lovable นะคะ คุณน่ารักค่ะ คุณจะได้พบเจอกับความรักที่ดีแน่นอนนะคะ Stay optimistic about your love life นะคะ จงคิดบวกในเรื่องราวของความรักไว้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ Positive thinking yes ค่ะ this is your soulmate คุณจะได้เจอ soulmate ของคุณด้านหลังไพ่เป็น healing family issues คุณจะได้เจอ soulmate ของคุณ ที่คุณจะรู้สึกว่าถูกใจถูกชะตาต้องตาต้องใจ แต่ต้องพัฒนาความรักความสัมพันธ์ ไปเป็นความสัมพันธ์แบบรักแท้ step by step ไม่ต้องรีบในความสัมพันธ์ อันนี้เรื่องจริงนะคะ เพราะวันเวลาจะทำให้เราได้ ถ้าเราไม่รีบในความสัมพันธ์ เราจะ control ความรู้สึกของเราได้ และมองด้วยเหตุและผล ทีนี้เราจะใช้วันเวลาเพื่อพิสูจน์เขาว่าเขาอะใช่อย่างที่เรารู้สึกหรือเปล่า เราจะต้องระมัดระวังในทุกๆด้านทุกๆเรื่อง ถึงแม้เราจะเจอ soulmate ที่เราสามารถสัมผัสถึงเขาได้ การสัมผัส soulmate คุณอาจจะมี sixth sense บางอย่างในตัวตนของเรา หรือคุณอาจจะเจอ soulmate ที่รู้สึกคุ้นเคยเหมือนรู้จักกันมานาน แต่คุณจะพยายาม ถ้า2 ปี 3 ปีพยายามเท่าไหร่แล้วยังรู้สึกว่าเป็น toxic หรือยังไม่เข้าใจตัวตนของเขา อันนี้คือ soulmate sign บางอย่างที่เป็นสัญญาณเตือนเรา เพราะฉะนั้นเราเลือกได้ว่าเราจะ ไปต่อเขาไหมหรือว่าเราจะหยุด เพราะคุณจะได้เจอคนที่เขาเป็น สุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่รักครอบครัวแล้วดูแลครอบครัวตัวเองเป็น และก็เป็นคนที่รักคุณได้อบอุ่น คือเป็นคนที่อบอุ่นนะคะ รักครอบครัวเขา เขาก็จะรักคุณอย่างที่เขารักครอบครัวเขาเช่นกันนะคะ ไพ่สวยงาม เดี๋ยวเรามาดูไพ่สำรับนี้กันค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุด rainbow เห็นไหมคะ สายรุ้ง แห่งวันใหม่นะคะ บางท่านอาจจะได้พบเจอคู่ที่เป็น อย่างที่เราต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็น LPDG หรือเปล่าที่เขาเรียกกันนะคะ ก็คือรักเพศเดียวกันนะคะ อะไรแบบนี้ มันมีอยู่จริงค่ะ มันมีอยู่จริง ไม่ว่าจะเป็นรักต่างเพศ รักเพศเดียวกัน คือมันมีจริง รักแท้มันมีอยู่นะคะ แค่เราเชื่อมั่นไว้ แล้วเรารอคนที่ใช่เข้ามาเท่านั้นนะคะ ขอสีเขียวสินะคะ สักหน่อยนะสีเขียว love ค่ะ ความรักที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ ประสบความสำเร็จค่ะ รักตัวเองและดูแลตัวเอง cons นะคะ เงินจะได้มาจากงานที่คุณทำ เงินจะมีใช้ไม่ขาดมือคืองานที่คุณมี2งานนะคะ ถ้าอยากมีเงินใช้ไม่ขาดมือ แล้วก็ต้องมีงานที่2 งานที่3 เกิดขึ้น แล้วคุณจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะ ต้องมีงานหลักแล้วก็มีงานเสริมเข้ามานะคะ และคุณจะประสบความสำเร็จ ถ้าวันนี้ลุยอย่างเต็มที่อนาคต มันจะไปประสบความสำเร็จตอนอายุเท่าไหร่ไม่รู้ แต่เราจะต้องมี plan ไว้ พอถึงวันนั้นจริงๆ คุณจะรู้สึกว่าหายเหนื่อยยังไงซะ ถ้าประสบความสำเร็จแล้ว คุณก็อยากที่จะทำต่อไป ต่อยอดต่อไปด้วย มีเวมีทิศทางของอาชีพ หรือธุรกิจที่จะก้าวต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะ เป็นการสร้าง ตัวเอง สร้างตัวเอง สร้างเครือข่ายของตัวเอง เพื่อความมั่นคงของตัวเองนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ทั้งความรัก การงาน แล้วก็การเงินนะคะ สวยงามนะคะ Money will be coming to you นะคะ Be happy change แล้วก็ success ด้วย Rainbow ค่ะ สายรุ้งแห่งวันใหม่สดใสเกิดขึ้น แต่เราจะต้องผ่านอุปสรรค ทุกคน เราเจออุปสรรคทุกวันนะคะ เราเจอสิ่งลบๆทุกวันอยู่แล้ว แต่เราจะต้อง ดูแลจิตใจ สุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกายของเราให้มีความสุขมากกว่า สิ่งที่เราจะต้องเจอลบๆเข้ามาในชีวิตของเรา เพราะสิ่งนั้นมันไม่ได้ช่วยให้เราประสบความสำเร็จ มันไม่ได้ช่วยให้เราได้มีพลังงานที่ดี ไม่ได้มี มันไม่ได้ให้เราได้ guideline หรือว่าไอเดียดีๆในการสร้างสรรค์ชีวิตของเราเลยสิ่งลบๆหรือว่าใครที่จะมาพูดอะไรก็ตามนะคะเราอยู่ที่เราอยู่ที่ตัวเราเลือกที่เราจัดการตัวเราเองนะคะเราต้องแข่งขันกับตัวเราเองจัดการกับตัวเราเองเราจะเป็นไปยังไง เราจะเป็นยังไงเราจะเป็นแบบไหนเราจะเป็นอะไรเราจะมั่นคงไหมอยู่ที่ตัวเราที่เราจะเดินที่เราจะทำและสังคมที่เราจะอยู่ ส่วนคนอื่นถ้าเขาพูดอะไรก็เรื่องของเขาไปนะคะเขาจะพูดอะไรเขาจะว่าอะไรก็เรื่องของเขาไปเพราะ ชีวิตเราเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาเราขึ้นอยู่กับตัวเราเอง วันที่เราประสบความสำเร็จวันที่คุณ ล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกแล้วคุณประสบความสำเร็จ นั่นแหละมันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคุณคือใครและคุณเป็นคนยังไงนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมขอทุกคนได้รับพลังงานดีๆสู้และลุยต่อไปนะคะ เดี๋ยวสิ่งดีๆสิ่งใหม่มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนมันจะมีโอกาสเข้ามาแต่เราก็ต้องวิ่งเข้าหาโอกาสด้วยเช่นกันนะคะทุกคนขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมขอทุกคนประสบความสำเร็จเจอแล้วก็คือการเรียนรู้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะและทุกอย่างต้องเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดบนโลกใบนี้จนกว่าเราจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วค่ะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ